Hello สบายดีท่านผู้ชมยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านบ่าวลาวอยู่เท็กซัสเด้อมื้อนี้บ่าวลาวมีโอกาสมาบ้านพี่น้องเนาะบ้านหลังใหญ่ท่านผู้ชม Everything is big in Texas อยู่หน้าบ้านพักก็มีต้นดอกหักโอ้บ่บ่ทันหนาวเนาะดอกหักงามๆเลยนี่นะโอ้มันคือว่ามีดอกหัก มันมันบ่หนาวได้บ้านเพิ่นนี่เนาะดอกหักใหญ่ขนาดเลย มันบ่ทันหนาวได้ในบ้านเพิ่นน่ะนะโอ้สบายดีสบายดี
เอาล่างมา
อ้ายมาลามา เป็นจั่งใดอยู่ดีไม่แห้ง
ได้ เรือนใหม่แล้วได้
Yes sir.
อ๋อโอ้พื้นเฮือนเนาะ nice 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 อืมอ่าต้นไม้ต้นตอกเพิ่นขนเขามาในพี่เบิด Big house everything is big in Texas ท่านผู้ชมเออ เขามามื้อนี้ก็พิเศษพิเศษได้ไหมมื้อนี้นะท่านผู้ชมเออถ่ายเบิ่งดาวในบ้านเพิ่นเนาะสวนในเฮือนท่านผู้ชมโอ้งามงามงามอืมถึงงามถึงใหญ่เนาะมันก็มีพี่มีน้องมา อืม อืม โอ้คักว่าแต่พื้นคักดีเว้ยว่าท่านเห็น สบายดีสบายดี
ทายเอาข่อยเด้อ
อ่า
บ่
สบายดี
สบายดีสบายดี
อ่าอ้าวสบายดี อืมอาจจะดีไหมฮะ
บ่ต้องทายเลย บ่ต้องทาย
ต้อง
เออ
ข่อยเด้อ
ทายนะสาว
มันจะไปหาเจ้าจังไง
แม่บอกไว้
เป็นหยัง
เพราะว่าหืม
เป็นหยัง
บ่ทันได้นอนเมื่อคืนนี้
โธ่ว่าอดอยู่บ่นอนแท้
ไปหับเข้ามาแล้วก็โชว์กันนั่นนี่ก็นอนบ่หลับกินกาแฟ
อ่าอาจารย์อยู่ดีไหมฮะ
สบายดี
อ่าจักสมองบินมาเนี่ย
มันน่ะยนต์มันน่ะคนหลายแหละมันน่ะต่อหลายหลายบ่อนนะ
โอ้
แม่นน่ะ
ไปต่อไอ้เรื่องตาย
ต่อ
น่ะมัน
ตอนนี้พ่อ
ไปมาแล้วตา
ช้า
แล้วว่าแล้ว
ยน
อ่า
ยนต์ยนต์ช้าแน่นะ
อ่า
ยังว่ามาช้า
สิใส่อันนั้นบ่สิใส่เอ่อปีบ่ปีก็ซอยเรียบร้อยมักทั่วก็
อ่า ยนต์สา
ปี
จักสมง
มี
ปล่อยปลามันใส่ปีมันแสบ
เอ่อธรรมดาน่ะเก้าชั่วโมงนะ
เก้าสมงเออบ่ไกลเนาะ
บักทวนแม่
บักถั่วงอกก็มี
ต่อสองบอล
ว่าบักทวยเสือเด้
แม่นน่ะ
อ่า
ถั่ว
เพราะว่าน่ะยนต์น่ะสิเอายนต์ direct มานะ
อ่า
นะมันน่ะมันน่ะ
ลูกนะสะเพาอันบัด
annulé นะแม่นน่ะ
โอ้
ผู้ที่สาม
ที่สาม
เดี๋ยวก็จะขายคือจานซิดแน่เนอน
อ่ะนี่คือ
จะขายคือกันอ่า
ชุดก่อนแล้วก็มาบ่ได้เอิ้นพวกนี้มา
ไม่เห็นอ่าอ่า
โอ้โอ้มาเด้อไปอะนะไปเห็นน่ะไปหาสะแพงวะ
มาบางบางสุด
อ่า
อืม
แม่นน่ะ
มาสองเทื่อล่ะเพิ่นมาแต่ฝรั่งมาแต่มาแต่เมืองไหนเมืองเมืองไหนเมืองอยู่ฝรั่ง
อยู่ Clermont-Ferrand
อ๋อบ่จักดอกข่อยหาแต่ว่าอาถามมาซื่ออ่า
อยู่ไกลกันเบิดวะ ไก่น้องอยู่กับนันนะสาวพวก
แกรกมงจาก
แม่ปติ๊ก
เออน่ะเออ
ปารีสไปแกรกมง
อืม
น่ะ
มันนั่นมันสี่ชั่วโมงว่ะ
แม่นน่ะ
อือหือ
ก็บ่ไกลดอก
มันสาวนางเด้สาวนางอยู่
อืม
เจ้านางอยู่ออก
ไสอยู่
เพิ่นอยู่ออกเลียง
เรียง สองชั่วโมงเนาะใช่เนาะ
แม่นน่ะ
อือฮึ
อยู่ข้างๆกันหั้นน่ะบ่ไกลดอก
โอ้ไกลๆบ่ไกลอ๋อ
ขี่รถไปก็
มันบ่ได้มาบ่นี่
สองชั่วโมง
มันเจ็บแขว
อืม
กิน
สาวนางบ่ได้มา
มาคนเดียวบ่นี่
บ่กับน้องสาว
มากับ
อ๋
อยู่เฮือน
อ่าน้าสาว
ออืม
แม่ปติกว่ะโอ้
แม่นน่ะ
อืมแม่ปกติ
โอ้
แม่นน่ะ
อืมแพทริกเป็นไงแพทริกโอเค
ติ๊กเอาเมียละ
อ่าก็โอเค
เคยเห็นแพทริกเด้แพท
บ่
โอ้บ่
ริกมานี่เด้
ยังยังเป็นโสด
คันคันคันเมื่อวัดสิหาได้ที่เจถามหา
อืม
บ่อ่าโอ
ไว้ติ
เออเห็นรู้จักแพทริกเด้แพทริกมานี่เด้
เค
เออปติว่าอยู่ดี
มาอยู่นี่เด้
เออแม่นน่ะ
เนาะ
อืมอ่าอยู่ดีไม่แห้งดีใจที่ได้พบ อ่า
อ๋อ
มาเพิ่นมาแต่ฝรั่งท่านผู้ชม
อืม
มาแต่เมืองฝรั่ง
มายามอ่า
อืม
สาวน้าบ่าวเพราะว่ามาเฮ็ดคริสต์มาส
มายามอ่า อ่ามายาม อ่า อ่า
มาดินคริสต์มาส
ต้นนะมัน
มาเล่นคริสต์มาสอยู่อเมริกาเออ
กับเอ่อ นะอยู่อเมริกาว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดอยากรู้
อ่า ดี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 อ่า
คนฝรั่งอยากรู้ว่า
แม่นวะเออ
ต้นนี้ยังมันถิ่ม
กดระบบมัก
อืม อยากทักทายหาพี่น้องฝรั่งก็ได้ มีคนมี FC อยู่ฝรั่ง
มีคนเอฟซีฝรั่ง
อ๋อ
FC อยู่ฝรั่งหลายอยู่ไหน
บ่
อ่า อ่า มีหลายคนอยู่ก็ทักทายมาหาอยู่
ว่าแต่บ่ทันได้นอนเออ
อ๋อๆ
ไปนอนนอนใหม่บัดแหละเบิ่งชมชมพื้นเฮือนเพิ่นก่อน
อืม อ๋อ อยู่
ว่าบ่ได้มาโดนเด้
มันก็บ่ต่างกันหลายชั่วโมงเด้เนาะห่วยไปได้ไดวะ เขายังในประหมเนาะได้พื้นเฮือนงามเว้ยงามงามคือกวางคืออันนี้เนาะเปิดมันเปิดในกระต่างพรมเด้
แม่นบ่
เออครับคือกวางแบบที่ว่าอันน่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ครับว่า
มิสเตอร์เซล
ใส่เฮ็ดใส่
อ่าทหารอากาศมาเนี่ยมีแต่คูบเครื่องบินเต็มมายะเลยเนาะ
บ่บ่ได้ตัวมีแต่ซื้อเอาแหล้วเขามาขาย
มี robot cleaner อย่างดีแล้วนี่เนาะมัน clean ดีอยู่วะ
เออ
ปล่อยแลนมันใส่เนาะ
ถามว่าอยู่คือ
แม่นแล้วมันไปเองมัน
เออ
ศึกษา
หัวมีหนังควายมาอีก
เพราะว่าเห็นเราเมืองนอกแล้ว
อืม
ว่าพี่น้องไปซะเออถามพี่น้องได้เบิ่งจัก
เนาะสาวกระโปรงแดงนี่ยังยั่งอยู่เนาะของข่อยก็ยังยั่งอยู่บ่สาวกระโปรงแดง
ไปก็แป๊กบอกก็เล่านะพี่น้องหลายอยู่ก็ขี้โม้ไปเลย
สาวกระโปรงแดง
นี่ก็เป็นความจริงเด้อเนาะบ่แม่นว่ามัน
พี่น้องหลายอยู่ได้อยู่บ่ได้
อืม
เราอยู่แถวใดโอ้บ่อยากเราอยู่เหนือของบ่จีนบ่
เนาะ อ๋อต้นไม้ต้นตอกนี่ก็แห่เข้ามาเนี่ยเบิดเนี่ยสวนอยู่ในบ้านท่านผู้ชมจังเฮือนน้อยเฮือนใหญ่มีสวน
มีหมู่ข้อยผู้หนึงนั่นว่า
อ๋อ
เฮ็ดเวียก
คักคักโอ้ stairway นี่ก็คักไว้เนาะฮะขึ้นไปเบิ่งก่อน
ขึ้นไปเบิ่งโลด
โอ้ใส่จนเต็มเบิดได้นี่ฮักก็เห็น เพิ่นใส่พื้นเฮือนใหม่ท่านผู้ชมพื้นใหม่คักดีเลยเออแม่ยังตัวนี้จะมาคือกองเอาเหยาะอยู่นี่โอ้
บ่อนมันเฮ็ดมันก็อยู่ข้
ห้ามกินเหล้าเมาเด้อมาอยู่เฮือนสองสัตว์นี่นะโอ้โหคัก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  No อย่าสิกินเหล้าเมาอยู่ในเฮือนสองสันเป็นเด็ดขาดท่านผู้ชมตกข้อหักแท้ๆอ่า
บ่บ่บ่ไปดีเมืองลาวบ่สิมา
คักคักโอ้ท่านผู้ชมเอ้ยอืมอ่าก็มีพี่น้องพี่น้องมาหลายหลายผู้หลายคนได้ถามผสมอ่า
นอน รับแล้วนั่นสิบ่
นี่ พี่น้องเพิ่นมาจากเมืองฝรั่งพุ่นเด้อนี่เด้ออ่า
เปลี่ยน
สบายดีสบายดี
เอ้ยสบายดีบ่นี่นี่เป็นเอ่อมาแต่เมืองออกเรียงอยู่อาโกเตเอ่อ
มามาจากเมืองใดนี่ ออกเรียง พี่น้องเพิ่นมาจากฝรั่งถามผสมอ่า
อยู่มาแต่ขังมาแต่ขังปารีร้อยกว่าลัก
เออ
เออ
อืม
เออมาก็เป็นสะลึมสะลือแล้วตอนนี้
<laughs> มามันก็ต่างชั่วโมงกันเนาะ
หลายแล้วบ่ข่อยมาฮอดนี่มันธรรมดากับมันมัน
จักชั่วโมงต่างกัน
ตอนแรก
ทางบ้านข่อยรับรับแล้ว
เป็น
เออ
เป็นตอนเมื่อคืนบอก
เป็นเออ
มาตอนกลางคืน
วันนี้มาเดี๋ยวก็บ่นอนเลย
ใครอยู่
ว่าสินอนแต่เช้าก็นอนบ่หลับเออ
ท่านจะไปเที่ยวและฝรั่งค่ะ
ฮะ
เลยว่าไป
ว่า
อ๋อยังไม่ทันได้ไปฝรั่ง
เจ้าก็ได้ไปอยู่วะ
มีแต่แก้ว
บ่ได้ไปวะ
ลาวยังไม่ได้กลับ
อ่า
ลาวหันกลับสามเที่ยวแล้ว
บ่
เที่ยวที่ที่ว่าที่
เฮ็ดอยู่เฮือนกันค่ะ
ว่าสิเอาอัน
เป็นมาก
อืม
อันน้ำสมมาละ
อยู่เฮือนเพิ่นบ่เป็นมากจักเทื่อ
มีมันน้ำสมอยู่ที่
อืม
นี่เขาสวนไป
พี่น้องมาจากฝรั่งมายาม
เอาหน้าวสาว
เออมันน่า
อ่า
หน้าวอยู่แน่
ยามมันหมด
อืม
หลังบ้านกว้างบ่เท่าหลังบ้านแก้วกว้าง
เลยนะ มีแต่เปลือกเจ้าบ่ถิ่มอยู่ใส่
อืม
โคตรกว้าง
พอคันบ่คั่วมันก็
ผู้เฮือนได้หลังนึงเนาะ
นั่นน่ะสบายเลยตัวใด
ยาน มันนอนบ่หลับ
เฮือนแก้วเด้
บ้านไหน แม่นนะ
ดูทางค่อยเอ็กซ์ไซส์ก็เสียวค่าย้อนนี่เด้ซั่น
ว่ามันคันปอกเปลือกไว้
<laughs>
ปอกเปลือกไว้อยู่
เออแม่นแม่น
เพราะว่าเปลือก
ค่าย้อน
อ่า
เราเราไว้อยู่เราบ่เราบ่
หลังบ้านกวาง
อืม
นี่น้ำอ๋อนี่แก้วแก้วอันนั้น
มักอึ
โอ้ไปเที่ยว
เพราะว่าข่อยย่านมัน
แล้วพี่ได้พี่ได้เปลือกมันนะจ๊ะ
ข่อยย่าน เออข่อยย่านมันข่อยย่านมันอันสมโพธิเรื่องว่าข่อยก็คันใบกองสร้าง
ใส่ไร
อืม
สมเด้อสม
แนะ มีคนมาอีกแล้ว
แล้ว
มีคนมาอีกแล้ว
เออ
บอกพอดีมาสมแพ้
บ่ตรงนี้บ่อันนั้นนั่น
มัน
ไปแม่มือ
ตู้
ไผมา
กวงอ่ะ
มันไผมาเหรอนี่
บ่เจละ
สองประตูเลยเขาว่า
มีพี่น้องมาหลายคู่หลายคนนะท่านผู้ชม
ต่างประเทศจะมีต่าง
อ่า เออสบายดีอ่ามาแต่ไสนี่แคลิฟอร์เนียอ่าเคยเห็น Bao Lao Texas อยู่บ่
Bao Lao Texas มียูทูบ
แล้วมี YouTube Bao Lao Texas เบิ่ง YouTube อยู่วะ
เออก็มีตัว
Bao Lao Texas
มาแต่เมืองในแคลิฟอร์เนีย
แซนโฮเซ
Yes, San Jose.
ซานโฮเซอ๋อเมืองงามนะ
หรือว่านิวเยียร์ป่ะ
โอ้เพิ่นพากันออกไปอยู่
ซานโฮเซงามซานโฮเซก็เคยไป
ออกไปอ่าเที่ยวแล้วมาแว่ยามยามอ้ายยามไทยน้องอา
อ๋อ
เออนี่มันหนังมันเด้อนี่เด้อหนัง
ซานโฮเซงามนะซานโฮเซ
แจ้งให้เห็นเนี่ยที่อยู่นอกพุ่น
แกงเศร้า
ยังบ่ทันได้ไปตัดออก
มาคริสต์มาสมา vacation ซื่อๆบ่
มาเที่ยว
มาเที่ยว
เที่ยวซื่อ
อ่าเป็นจังไดเท็กซัสต่างกันบ่กับแคลิฟอร์เนีย
คนมาเรื่อยป่ะ
ต่าง
ใจ
ต่างหลายเติบ
เออข้อยเขาไปอ่าแคลิฟอร์เนียเขาก็ตื่นขึ้นแล้ว โอ้ มีคนเอเชียหลายไปไปบ่ได้ก็เห็นเต็มเบิดเลยนะ
สงมือ
อยู่อยู่เท็กซัสเฮาเห็นน้อยภาษามีอยู่แต่เห็นน้อย
อันนี้นี่
บ่เห็นหลายคืออยู่ในแคลิฟอร์เนีย
เอ้ย
แคลิฟอร์เนียนี่คนเอเชียเฮาหลาย
ทิดกันนะเพิ่นทิดกันเนี่ย
น้องที่
ธรรมดาหันเข้าบ่ได้ว่ามันเอื่อยน้องนี่เขาว่าฟ้าแฝดกันสองคนเฮาอะเออ แต่ข้าวเป็นเท้าเขาว่าฟ้าแฝดเขาว่าหากเจ้าเอื่อยใหญ่ก่อน
ซื้ออย่างนี้เริ่ม
ไก่ทอด
ไก่ทอด
เออ
อ้าวเจ๊ก็ลืมเอาบ่มาเที่ยวก่อนเห็นบ่ทันได้มาหอดปีตี
มามาแล้วบ่มาหากเจ้าบ่ได้อยู่เฮิงมากับน้องสาวเพิ่น
มามาบ่
ว่าสิมามาบ่ทัน
เพราะว่าของว่าว่ามาเที่ยว
บ่ได้หยุด
ก็มาคืนคือกันหน้าตาเป็นจังไดอยู่บ่จื้อตัวเองดื้อ
โอ้เพิ่นมีอาหารมาหลายเลย
มาย่านเพิ่นย่านบ่ได้มาย่านมาบ่ถือบ่เห็นเพิ่น
มีเป็ดมีไก่นั่นบ่
เสียให้เป็นลักษณะ
เออเป็นน้องสาวน้องสาวลาเลยพุ่นน่ะที่เพิ่นก่อนนี้เด้อย่านมันย่านเออเอออีนางอีนางเลย
บ่
จะเฮ็ดให้คันดีนะ
เอาพุ่นได้ให้เพิ่นให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นให้เพิ่นก่อนให้พวกเอื้อยเพิ่นโอ้ยทำ
ฮะ
ได
2016
มาแต่บ้าน
แม่นว่า
ว่า
โอ้ยคือหอมแต่
ปิ้งทับฮอกท่านผู้ชมบ้านคนลาวซุ่มแซวกันบ่ต้องมีบาร์บีคิวท่านผู้ชมต้องมีบาร์บีคิวนะ
นี่ได้ก็เว้าอยู่ได้นั่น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 
ซื้อได้จังว่าเด้อ
ไอ้เพิ่นว่า
ถึกพาบ่บ่
มาจากเมื่อได้ว่าเยอะ
นี่สิเมื่อยังสิเมื่ออยู่เท็กซัสเป็นเศรษฐีอยู่เท็กซัสเลยแล้วกันถึกอ่า
เพิ่นต้องกลับเมื่อ
เท็กซัสนี่แล้วก็แล้ว
ต้องกลับเมื่อ เขาบ่ให้กิน
อ่า
ก็บ่ให้กิน
เงินอีกได้ เออ เขาบ่ให้กินอีกได้เด่นบ่คือแตะกี้
บ่ อันน่ะสาวมาพาแต่สาวมาเที่ยวดิ
อะปฏิโอเค
เว้านะสาวเขาเขาเออ
ปฏิ อยู่ดีมีแฮง
ฮะ
โอ้ย อันนั้นแห้งคนบ่มักเว้าจังเห็นอยู่อยู่นี่เนี่ยมาก็เออก็ว่าโอ้ยใจเพิ่นสิอยู่ได้
หลาย
ปัตตาเจตาซีไฮเนี่ยมันแล้ว
บ่มัก จ้ะ
อืมอืม
แม่นไผเจ๊ยังยังมีเอื้อยน้องของป่าอีกบ่
สาวลูกสาวเราแล้ว
อ่า
โอ้ลูกสาว
ลูกชายเพิ่น
บ่มีแต่ผู้มาตอนอ่าอาจารย์เสียหันแม่น้องสาวหลา
กะกะซ้ำมีบ่เจสิล้างผัก
อยู่ลุม
แม่น้องสาวหลาผู้มา
บ่เบื้องนะ
อืมเพิ่นสิก้อยปลาดำส่ง
จักแสบจักนัวแหละ
อันดีบ่นะ
ว่าปางมีสองเอาก่อนที่มานี่ฝันเห็นนั่นนั่นอาจารย์น่ะบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อตั้งแต่เฮา
อะอยู่ดีไม่แห้งเลย
อ่า
เออเอาเอาอยู่ดีไม่แห้งเฮา
อืม
เอาเชียร์
Welcome here again.
มาแล้วกันจ้า
มาดูๆมาอยู่พี่เลยซะ
อยู่ ดีไม่แห้ง
เอ อคนก็หาหาที่อยู่แน่แห้งอยากให้มันอยู่อยู่เออ
เดี๋ยวคำพี่น้องมาแต่เมืองฝรั่งเนาะถามมาส้ม
อันนี้คนนี้บ่กินหวะ
บ่บ่
อันนี้มาแต่ฝรั่งคุณได้นี่เด้อ
กำลังมาแต่หอคงหมอผ่าตัดก็บ่เป็นผ่าตัดลำไส้
อันนี้เขาเว้า ABC เออเซกับป้ามันก่อนกินเนี่ยนะ
อืม
เอาธรรมดาหมอไปกินเลยกินยามันหาบ่ก่อนเลย
สมมุติค่าห้องหมอเนี่ยไปนี่บ่ได้จ่ายค่ะ
อาหารการกินบรรดาผู้ชม
เอาเอาขนมขนมต้มเขาใส่ตู้เย็นต้อง
อืมอะไรบัฟเฟ่ต์อ่า
เอาเอาต้มมาตั้งนี่ต้มกับก้อยตั้งนี่ให้เขาตักแล้วไปกินที่โต๊ะ
เพิ่นยังปิ้งซีนอยู่เด้ยังยังสิปิ้งอ่าทับฮอกอยู่อ่า <laughs> อ่าอย่าอ่าบ่ต้องเอาหลายเถอะเอาล่อถาเอาทับฮอกนะ
แม่นแม่น
เออ
อาจารย์อันเว้นน้อยหนึงว่าเว้นน้อยหนึงแม่นน่ะ
หมายถึงเขาบอกไปเห็นเอื้อยไปเอื่อย
แม่นน่ะนะ
เพิ่นมาแต่แคลิฟอร์เนียถามผสมมาแต่ซานโฮเซ
เอื้อยเรามาแต่ฝรั่งค่ะแต่ว่าเรามา
อ่า
ซื้อส้มจีนแต่แม่
มาแต่แคลิฟอร์เนียแน่มาแต่ฝรั่งแน่
ฮะ
เออมาแต่ฝรั่งเด้มาแต่อเมริกาเนี่ย
อ่า
สมคิดบ่แม่นน่ะนะ
อ่า
ยินละมาแต่ฝรั่ง
ฮะบ่แม่นผัวเราซื้ออันนั้นน่ะมีหยังก็
อันนี้ไม่ได้
อันนั้นซุปหน่อไม้เนี่ยของแซ่บเนี่ย
คุณทำไมวะ
เออ
ไอ้
เบิ่งสิเอาเจ้าไปใส่
มันค่อยซอย
มันมี
ว่าเราเฮ็ด
อ่า
ถ้วยมันมี
กัน
เปิดเปิดออกรถแล้วอ่า
อันมันมีบ่วง มันมีบ่วงโจ
มีซุปผักในซุปเห็ดน่ะอ่า
โอ้ย อันนี้ละบ่ตุยอย่าไปยุ่งกระโดดเนาะ
อืมเอาแนวละน้อยอ่า
มันที่แนวแซ่บแซ่บ
ออเออเออเฮ็ดเวียกโรงงาน
สุพัก
เจียวผัก
เขาไม่ได้บน
เพชร
ว่าข่อยย้ายมาพี่ข่อยเรียน well sideways
ฮ่า <laughs> หมอมพักเป็นหยังบ่บ่อนบ่เนี่ยดอก
บ่ได้บ่ได้อายได้อายแต่งเอาแล้วก็ได้เอาซึ่งครอบครัวเราอยากไปเด้อ
อ่ายังอยู่พี่เลยอ่าเออมักเหย้าบ่มักเหย้าอยู่คนอันนี้มักเหย้าบ่
เปลือกมะนาว
โอ้เปลือกซื่อ
อยู่ในอัน
อ๋ออ๋อลามบ่
อยู่ในอันนั้น
อ๋อไก่
มัน
ว่าที่มาลา
ผู้ใดเพิ่นเอาออกมา
โอ้ no
อันนี้อันนี้เพิ่นบ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้ใส่เพชรบ่
เอาใส่ไว้นี่ใส่อยู่ค่ะมันบ่ได้ปานใด
เออบ่
เอาใส่ในหม้อละบะ
มีแต่ว่า
ตัวหม้ออ๋อตัวไหนตัวนี้ปะอืมใส่ตัวนี้ตอนนั้นเออ
โอ้ยใส่เอาไป
ตัวนี้ต้องน้ำข้าวปุ้นต้องใส่
สิง
แม่ไอ้ใบใจ YouTube ได้ยินเสียงของเฮาได้เนาะ
เออ
อาหารอาหารกินเบิดอ่า
วันนั้นเขาสิว่าว่าอีน่าอีน่านี่คือไปโชว์พอว่าอยู่ทั้งทั้งเมืองเท็กซัส
ว่าใหญ่ใหญ่มาเตะได้สิว่าเนาะ
อืม
บอกก็จะว่าบ่ได้ยินเสียงไอ้ใบมันสิว่านะ
อ๋อถ้าก็ได้ยินไปมาอย่างลัง
เจียวเฮานี่
แก้วธรรมดาใส่อันนั้นใส่ใส่หมะเพชร
สบายดีสบายดีไม่ไปไม่สบายได้ง่าย
สบายดีนะ
Oh my god
ก็มีก่อยปลามีผักอีกแล้ว
สบาย
สบายดีนะแกสบายดีสบายดี
ก็ได้ลุ้น
นี่
สบาย
ดีเนี่ยถนนเป็นร้าน
คุณเออเขาเขาบ่เห็นเขาบ่เห็นเขาบ่เห็นกันเถอะเลยก่อน
ว่าไปบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบ่ได้มา
ก็บ่จื้อแล้วมันอยากใส่ไปทางนั้นฮะ
อ๋อมาเดี๋ยวก่อนที่ว่าบ่ได้มา
ข่อยบ่ได้มาจักเถื่อเด้
แม่นว่า
ข่อยบ่ได้มาจักเถื่อเพราะข่อยบ่ได้หนังสือสิไปหาแม่ข่อยข่อยเห็นหนังสือพอดีแม่เสียข่อยจังได้ได้หนังสือ
โอ้หนังสือหยังหนังสือ
หนังสือสัญชาติเด้เฮ้ยเป็น citizen
เอาเลย
ตัดสันสัตว์ฝรั่ง
มันไปยากบ่ยากบ่คันเฮาบ่
บ่ได้หรอ
พอเอาให้อายุ
ยังอยู่บ่เนี่ยหั่น
เออนั่งได้นั่ง
กินก้อนเลยได้นี่
อืม
ให้ร้านให้
เอาแล้วแหละ
ให้ร้านเด้เสือเสือเป็นจังได
อืม
โอ้ยหูหูจักหาจักตากันหัวน่ะ
จับอันนั้นนะสัญญาอันนั้นเนี่ย
ฮะ ไผ
ใช้ยาซื่อๆนะ
เออผู้ใจยา
ใช้ยาซื่อ
พูดแต่ซื้อ
อืม
เขาหันเขาหันนั่นเนาะเฮ้เด้
เห็น
เห็นกันพัน
เห็นตาเลยบัดนี้
ว่านั่นนั่นเพิ่นเพิ่นกัน
แม่ปฏิ
แม่ปฏิ
แม่แพตติก
ที่ประมาณเนาะ
มาบ่ได้แล้วอันนั้นนะ
เอ้าเป็นบีซีแห้งให้เสียหลาย
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนี่เฮ็ดเฮ็ดเอ่อเฮ็ดอันนั้นมีแต่อยู่แต่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะนะพูดน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังหมดพูดน่ะ
เขายังว่าว่าจะขี่แล้วจะมาอีกว่าซั่น
โอ้ยบ่มาครับมิดเลยละ
แค่ปีแล้วมันเป็นหอยสิบปี
สิบกว่าปีแล้ว
สิบตัวและแต่เพียวแต่ยังหน่อยแต่
สิบกว่าปี แต่ดนยักปีพันกว่าร้อยไทยบ่ฮู้
มาเสร็จแล้ว
บ่แล้วมันจำเป็นนะนะ
น้อยขึ้น
แชมเปญ
โอ้ยแกมาว่านี่นะ
เอาแชมเปญเหรอ
เอาเด้อ
ยังมีอีก
ของเพิ่นเอามาแต่เมืองฝรั่งเลย
แชมเปญก่อน
อ่า
แกแกในเท่านั้นแล้วบ่กล้าแกเขาเขาบ่เขาบ่กวดก็จะเอามาได้หลายอยู่เนี่ยว่าเออเขาให้กวดหนึงเอามาสองขวด
เมื่อจะบ่ไหวขั้นเมื่อก็เปิดไว้นี่จ้า
มันหอมหลายนะ
ถ้าหลวงแล้วไหนนะแบบนั้น
สีขาวอ่ะเอาไม่เกี่ยวใจ
กินธรรมดากินตามพออเมริกามันจะ
ทับหัก
นอก
เว็บอายมันสันนอกมันเองสิสัน อยู่ในสันมันนั่นแหละ สันนอก
คนบ้านเราก็มีเฮ็ดเฮ็ดลาบ
เออเคยลาบไปซอยเฮ็ดซอยซอยมาเฮ็ดลาบ มันบ่มีเส้นเด้
มีแต่ตัวนี้แหละเฮ็ดลาบสัน
มีการมันเตือนเอ่อเรบอายสันหางแต่คนลาวเขาเกินสันนอกแต่มันอยู่ในข้างนอก สันข้างนอกมันเบือง
สันในมันน้อย
สันเออสันในมันอยู่ในนอกเออนอกเออมันเขากับป่าเนาต่างหาก
กินเบิดแซ่บกว่า
เออสินกันหันไปเปอร์เซ็นต์นะ
ส่วนหลายบ่มี
มันมุยเอ็นมันบ่มีหยังเลยอะเนื้อกล้ามมันหลดเด้ ปิ้งกินตับหอกครับผมตับหอกสินมันยังยังแร
ปาดรถปาดออกจากบ้อง
เออส่วนหลายก็อยากซ้ำนี่แล้วอยู่ปากซอง
อันนี้ได้
ก็ย่ำย่ำซัมเมอร์เนี่ยสิฮ้อนกว่านี้น้อยหนึ่งแปลว่าย่ำซัมเมอร์ขึ้นผู้มักอันน่ะมักหนาวเนี่ยนะก็ใส่เสื้อแขนยาวมันจะบ่ฮ้อนเด้ซัมเมอร์ผมเป็นไงอากาศเป็นสิบ
เอาขนาดได้เอาซัมแร่บ่
เอาแต่ผู้สมัคร
แต่
มันอเมริกานี่มัน overcook เลย
เออ เอาแร่แล้วเขาเอาเอา medium medium rare
จวดจวดน้อยเดียวเอาไปกิน
เออ
มันอ่อนเลย
อ่า
เอเชียเขามักเออ well well
แข็งๆอันหนึ่งอ่า
กินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหม
บ่มีสปอนเซอร์จะมาบ่ได้กิน
อาหารทำส้ม
อันนี้มันเป็นย่ำที่หาโมงแรงเนี่ยนี่พวกข่อยเนี่ยนี่
แม่นแน่นอน
เป็นตอนแรก
ที่หาโมงแรงตอนนี้
อืม
ต้องเขามาแล้วมันก็เป็นเสาเลยหาเจ้า
เอื้อยน้องเพิ่นอยู่คนละแห่งคนละคนทำส้มตัวหนึ่งตกไปอยู่ฝรั่งผู้หนึ่งตกมาอยู่อเมริกา ผู้หนึ่งตกไปอยู่แคนาดา
พยายามกันพยายามกันนั่ง
อากามาสุตมิตรแมันบ่เนี่ยมาครั้งแรก
ขังขังทำแบบคือหันเท่าอิน
ครั้งทั้งมิตรอ่า
อันมาตั้งแต่
แล้วก็มาเจอกัน
สามโมงบ่ได้นอนเช้าเลยนี่
อืม
ปากเมื่อยแล้ว
ก็บ่บ่เมื่อยเว้ยมื้อ
แม่นวะ
ปิ้งสิ้นผัดซุกเลยทำส้ม
บ่หาบ่ยากมันแน่นอนมันอาจจะแพงเนาะ
เขาได้บ่เอาบ่
ตามถนนนี่
มันอยากแพงกว่าอยู่ทางนี้
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกหลังแพงกว่าอยู่นี่
แม่นบ่
นอกนอกจากอย่างเดียว
ไม่ยัง
หนู
ไอ้หนู
ไอ้หนูถือกว่าอันนี้ว่าความจริงนั่นเนี่ย
แม่บอกเราเป็นอยากไปเถอะเว้ย
ไปนะ
อยากไปก็ไปว่า
บอก
ให้สิห้าม
ส่วนมาลุ้นน้ำไปน้ำมันจะข้างให้หมอเป็นหน้าภาษาลุ้นเราจะว่าฝรั่งเป็นอย่างนี้
ทำบ่หลายอืม
จะว่าผมกินเลย
เป็นทำบ่หลาย
ก็ว่าผมกินเลย
เขาบอกแต่แค่เกลือแช่นะแช่ต้องลาวเทิงอะนะอืมเอาแช่ต้องลาวเทิงโอ้นะเอา
โอ้ยอากาศจะฮอด70ปานนี้มื้อนี้
สุดท้ายผมว่าเส้นต้องเราถึง That's why ที่ลองเข้าไปบางนี่เสือห้องไห้ได้นี่เนาะ
บ่คือกัน
แม่นบ่
เออสิ้นตะบฮอกเรบอายคือกัน
คือกันคือเขาบ่ตัว
คือกันแต่เขาบ่เอาหันใส่เขาตัดออก
โอ้ย่านแม่นเนาะ
เออเขาบ่เอาเขาบ่จงตัวนี้ไว้ให้เจ้าซื่อๆ
แม่นว่า
อันเดียวกันอ่า
โอ้มัน
เรบอายเบิด
เพิ่งเนาะ
อืม
โอเคเอา
อันเดียวกัน
นั่นแหละ
เอาออกได้แล้วบ่เนี่ยเรือแต่ว่าโม่นี่
สิ้นต่อจะทำส้ม
มันมีเรื่อง
อยู่แล้วมันเป็นอะไร
เบาเปิดหน้าก่อน
เพิ่นพาไป
มันไปอันนั้นไปฮิวสตัน
เนาะ
ก็จะเราก็มา แล้วไปฮิวสตันใกล้ๆเนี่ยมันสามชั่วโมง
เนาะ
ลงไปทางใต้
ไปเลยมา
อย่างนี้
ลืมแล้ว
ไปแคมป์หมู่จากนั้น
อ๋อ
ตาที่สัวก็เห็นแต่จ้อยเขา
เอา
อันนี้โอ้โหหักนอนเนี่ย
เอาเอาบ่ได้ห่อกินบ่ได้หมดน่ะ
อ่า
ใน YouTube อะนะ
อ่า
อันน่ะนั่นน่ะขอฝาก
ไปไหมอ่า
ให้อ่ามา
บอกไหม
อันน่ะอันน่ะเพิ่นว่าจังได๋เนาะความละ
subscribe อ่า subscribe
อ่า
ฝากติดตามหน่อยนะ
อ่าติดตาม
ภาษาฝรั่ง
อันน่ะภาภาษาฝรั่งเพิ่นว่าอันน่ะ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 ให้ให้ไปเยี่ยวน่ะติดตามน่ะติดต่อหานะเนาะว่าเออ
Subscribe อ่า อ่าถามสบายดีพี่น้องฝรั่งไหมถามไหมเอาว่าไหมว่าไหมว่าไหมอ่าถามอีกอ่าว่า
Hello les Français, ça va? Ici, on est en, en Amérique, hein, et euh, passez le bonjour à tout le monde. Voilà. <laughs> Et on se rejoint sur YouTube, surtout. Et n'oubliez pas sur cette chaîne, si vous voulez revoir tous les vidéos.
เสียงสีนอกทางฝรั่งว่ะ
Hein, voilà.
อ่า merci merci
Merci beaucoup.
อ่าอาจารย์เออ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นว่าความฝรั่งอ่าว่าน่ะบ่ให้ลืมลงลืมเลยว่าน่ะท่านเจ้าหมดจะอยากเบิ่งหยังเข้ามา YouTube เยอะ
เข้า YouTube อ่า
อยู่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 ชั้นนี้นะ
เออเขามาส่อง Bao Lao Texas
เพราะว่าเว้าลาวบ่ทองนะ จะเคยเว้าแต่แต่ฝรั่งแหน่
แม่น
ก็ยากแล้วเนาะ.